ฟังให้มันได้ ฟังแล้วจำ นำไปปฏิบัติ <laughs> มันอย่างสั้นอย่างใส่ได้ เมื่อฟังแล้วทิ้ง ใส่บ่ได้อย่างสั้น เสีย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ผมบอกไว้ ถ้าหากผู้ใดบ่พอใจฝึกหัดตัวเอง นิมนต์ไปหาจำพรรษาทางอื่นก็ได้ผมบอกอย่างนั้น เพราะมีเวลาอยู่เป็นวันที่ยี่สิบแปด ตื่นมาเป็นเวลาวันที่ยี่สิบเก้า ไปจำพรรษาทัน วันที่ยี่สิบเก้าตอนเช้าผมก็บอกอีกตื่มนะ ถ้าหากบ่พอใจฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขตัวเองนะก็นิมนต์ไปจำพรรษาทางอื่น เพราะว่าสำหรับทับมิ่งขวัญเนี่ย เราเริ่มทำกันมาตั้งแต่ปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้าขุดคลองน้ำ ยังไม่ได้มาอยู่ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ยังบ่ทันจะเข้ามาอยู่ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเมื่อกี้ที่เรามาจำพรรษา ช่วยกันทนุถนอมบำรุงกันมา ทุกคนช่วยกันสร้างเสริมทับมิ่งขวัญให้ดีขึ้น ทับมิ่งขวัญนี่เราจัดการให้เป็นสถานที่ปฏิบัติ โดยตรง ไม่ใช่จะว่ามาทำลายตัวเองทำลายสังคม ผมสั่งบอกว่าหนังสือพิมพ์ไม่ต้องดู ผมบอก การนุ่งเสื้อนุ่งผ้าห่มเสื้อห่มผ้า การไปการมาการพูดการจา เราต้องฝึกหัดทุกคน เพราะเราจะฝึกหัดตัวเราดีแล้ว จะได้สอนคนอื่นให้เป็นครูต่อไป นั่งก็นั่งดีๆยืนก็ยืนดีๆห่มผ้าก็ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อย ยังใส่ได้จะเป็นครูของคน ไม่ใช่อยากทำอะไรทำไปตามอารมณ์นั้นบ่แม่น เฮาเว้ากันแล้วว่า สติความระลึกได้ มันบ่แม่นระลึกได้ มันคิดแล้วมันเว้าไปซื่อๆมันเข้าไปในความคิดบ่มีคนแบบนั้นบ่มีคนมีสติ คำว่าสติความระลึกได้พอดีเว้าไปปึ๊บปึ๊บเปิดเออเราเว้าไปด้วยความคิดเว้าไปด้วยอารมณ์ สติความระลึกได้ได้บ่เนี่ยระลึกได้อ่ะจับยัง สติความรู้ตัวนี่สติความรู้ได้สัมปชัญญะรู้ตัวรู้ตัวแล้วก็กลับ ความคิดประเภทนี้มันด้วยด้วยสติปัญญาหรือ หรือมันอยู่ด้วยโมหะโทสะโลภะ เราต้องรู้จัก ถ้าหากไม่รู้จักอย่างนั้นก็แสดงว่าคนนั้นยังไม่ได้ฝึกหัดตัวเอง ที่ผมบอกนี่ มือนี้เป็นมือแหลมแปดคำ เข้าพรรษาผ่านมาแล้ว เป็นเวลาเจ็ดมือ การงานทุกสิ่งทุกอย่างครับ ต้องฝึกจริงๆ ถ้าไผบ่ฝึกเกิดในมนต์ประจำพรรษาทางอื่นก็ได้เดี๋ยวนี้นี่พรรษาหลังยังมีครับ ผมสั่งต้องเชื่อฟังอันนี้เป็นคำสั่งด้วยครับ คำสั่งบอกให้ทำอย่างนั้นต้องทำบ่ทำบ่ได้ มันเป็นการลบล้าง มันเป็นการเนรคุณ ผมพูดด้วยความจริงใจเพื่อความหวังดีต่อพรรคพวก ทุกโอนเนนคือกันพระคือกัน ญาติโยมคือกัน อย่าคิดว่าผมดีแล้วบ่ดี ความดีของมือเราซื่อๆนั่นเนี่ย ทอกำปั้นเนี่ยความดีของผมทอกดีก้อยดีกว่า ทำไมจึงว่าดีกว่าคันมูพันว่าผมบ่ดี คนมาจำพรรษานำผมหลายคนท่านดีไปประจำนำเรา ให้คิดอย่างนี้อยู่เสมอครับ ผมหวังดี มีคนมาผมก็รับต้อน บ่มีทางไปผมรับ หวังว่าทุกคนต้องแก้ได้เรื่อง นิสัยใจคอ อย่าเว้าไปตามมันกูดีแล้วละกูเป็นอย่างนั้นสิบ่แม่น ดีอยู่เจ้าของเฮ็ดหักบ่เป็นตาเอามันบ่ถูกต้อง ถูกต้องอยู่ถูกต้องตามแบบกิเลสเออ มันเป็นมันบ่แม่นถูกต้องด้วยสติปัญญาได้ครับ งานทุกชิ้น บนรับอนุญาตจากผมบ่ต้องทำ คำพูดที่ไปพูดกับญาติโยมทุกคำ ถ้าบ่รับจากผมอย่าไปพูด พูดแล้วมันเสียผมเลยครับ เอ๊ะหลวงพ่อเทียนสอนคนอย่างสันติเนี่ยความจริงผมไม่ได้สอนอย่างนั้น ผมสอนให้คนรู้จักตัวเองเคารพนบน้อมตัวเอง ทีแรกผมบอกไว้ให้รู้จักสถานที่ เคารพสถานที่คือยังทับยิ่งควรเขาเนี่ยให้รู้จัก สถานที่ทับยิ่งควรควรทำอย่างไร เคารพ วันนี้ครูบาอาจารย์บุคคลนะควรเคารพอย่างใดเราต้องเคารพ ที่จริงแล้วเคารพสถานที่เคารพตัวบุคคลนะเคารพตัวเฮา ถ้าเฮาไม่รู้สึกตัวเฮาแล้วจะไปเคารพสถานที่ได้อย่างไร ไปเคารพตัวบุคคลได้อย่างไร ผมรู้จักธรรมะอันนี้มาผมยกมือไหว้ตัวเองได้ครับ เลิกละทุกประเภทครับ นอนมื้อเช้า ตีสองสามสิบ หรือตีสามอย่างช้าที่สุดออกลุก ล้างหน้าทุกองค์ครับ สั่งนั่นเนี่ย ให้ปฏิบัติอย่างนี้ คันถ้าปฏิบัติอย่างนี้ก็นิมนต์ไปโลดเมื่ออื่นได้ครับ เพราะผมจะผิดจริงๆปีนี้ เมื่อเช้ามาอย่างน้อยก็ตีสาม หรือตีสองสามสิบลุกออกมา นั่งนั่งสมาธิไฟบ่ให้ใต้ บ่ให้ใส่ไฟฟ้าบัดนี้ ใส่ไฟฟ้าผมจะใส่เป็นจุด ใส่หันจุดหนึ่งแล้วก็นี่จุดหนึ่งใส่สามจุดพอแล้ว จุดนั้นใส่ตลอดวันเออบ่แม่นเมื่อวันเนี่ยใส่ตลอดคืน จุดนั้นใส่ตลอดคืนแต่จุดนี้บางทีอาจผมอยู่นี่อาจจะใส่ เวลาใดก็ได้ผมต้องการใส่ครับ แต่จะบ่ใส่เสมอไปนะครับ แต่กุฏสำหรับห้องกรรมฐานนั้นต้องไต้เทียนหาเทียนไปไต้ ซื้อเทียนไข่ประจำ ไต้ไฟอย่าไปจุด กุฏิวิหารมันบ่ดี อันนั้นว่ามันบ่ดีแล้วแสดงว่าเจ้าของบ่ได้เคารพตัวเอง บ่ได้เบิ่งการเบิ่งงานไม่ยังนี่ ว่าเจ้าของเฮ็ดดีแล้วมันผิดอันนั้นคือมันผิด ผมบอกนี่ คำว่าสตินั่นนะครับ มันเป็นเรื่องความคิดได้สติ ความคิดกับสติมันคนละอันกันเลย ความคิดแต่มันคิดไปเรื่อยเรื่อยไปคิดอันนั้นก็ดีคิดอันความคิด เมื่อสติแล้วเด็กโอ้กูคิดได้เนี่ย เรียกว่าสติความระลึกได้บนนี้ ระลึกได้เราคิดบนนี้รู้ตัวไหม รู้ตัวแล้วบนนี้รู้ตัวแล้วโอ้คิดเมื่อกี้นี่มันผิดเด้ ทำเมื่อกี้นี่มันผิดเด้เนี่ยเพิ่นว่าเอิ้นว่าผมรู้สึกตัว ฟังให้เป็น เรียนมาแล้วเอาไปใส่บ่ได้มันสู้หมาขี้เหือนบ่ได้ ความหูแบบนั้นมันก็ดีอยู่แต่มันความหูแบบโลกโลก อย่าเอาความหูแบบโลกโลกมาว่ากันสถานที่ที่ตรงนี้ สถานที่ที่ได้ฝึกหัดให้คนมีจิตใจสูงแล้ว บ่ไม่ฝึกหัดให้คนจิตใจต่ำ สิ่งเสพติดทุกประเภท บ่ให้นำเข้ามา ใครนำเข้ามา ตั้งแต่มีสั่งเด็ดขาดนิมนต์ไปโลด หนังสือพิมพ์ทุกประเภทบ่ต้องมาอ่านที่นี้ เขาอ่านกันมาพอแล้ว เขาอ่านหนังสือพิมพ์มาได้เป็นรัฐมนตรีจากคนอยู่นี่บ่ได้เป็น ได้เป็นผู้บริหารงานจากคน บ่มีผู้ใดเป็นบริหารจากคน เรื่องอย่างนั้นมันเรื่องของโลก เฮาที่แสวงหาธรรมะ สิ่งที่คนบ่เคยแสวงหานั้น ให้มาแก้ปัญหาตัวเฮา เมื่อเฮาแก้ปัญหาตัวเฮาได้แล้วเฮาจะไปแก้ปัญหาของคนอื่นได้ เมื่อเฮาแก้ปัญหาตัวเฮาบ่ได้จะไปแก้ปัญหาผู้อื่นบ่ได้เขาบ่นับถือ เฮาดีบ่แพ้หยังสู้ผ้าเช็ดเท้าเขาบ่ได้ดีนะนี่มันเป็นอย่างนี้ คันสู้ผ้าเช็ดเท้าเขาบ่ได้เขาจะเคารพเป็นหยังผ้าเช็ดเท้าเนี่ย เจ้าของดีอย่างสันติอันนั้นกูก็เฮ็ดเป็นอันนี้กูก็เฮ็ดเป็นเฮ็ดแล้วมันบ่ทุกจังหวะทุกจังหวะเจ้าของนี่ซื่อๆผู้อื่นเขาว่าบ่เห็นดีแล้วมันจะดีอย่างใดให้คนอื่นเห็นดี ให้คนอื่นเขาว่าเขาดีอย่าไปว่าเขาดีจักเทื่อ ทุกคนผมสั่งเนี่ยเป็นคำสั่งอันเนี้ย ถ้าหากว่ากูดีแล้วฉันโอ้เสียแล้วคนนั้น บ่เป็นคนดีแล้วคนเสีย ว่าดีเอาตัวเองเลยได้นั่นนะว่าคนบ่มีดี อวดดีซื่อๆอันนั้น คนดีแล้วบ่ต้องอวดดีเขามาหา คือยังเฮาสร้างทับมิ่งขวดนี่แล้วนี่ เฮาบ่ได้ไปอ้อนวอนขอร้องไม่ยัง สตางค์หนึ่งสองสตางค์ร้อยหนึ่งพันหนึ่งเฮาบ่ได้ไปเผยแผ่ ผมคิดว่าได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงพระทุกองค์เณรทุกองค์ ญาติโยมทุกองค์ทำดีไว้นี้ เขาเกิดศรัทธา ผมไปเทศข้าเจ้าก็ให้มาเทื่อละร้อยสองร้อยเทื่อละพันก็เทื่อละหมื่นก็มีนะครับ ข้าเจ้าให้มาผมบ่ได้เฮ็ดหยัง ผมพยายามทำเพื่อหมู่หมู่ก็ทำเพื่อผม หมู่ทำดีบ่ไม่ทำดีให้หมู่ได้ทำดีให้ผมผมทำดีบ่ผมทำดีให้หมู่เออบ่ไม่ผมทำดีทำดีให้หมู่ แล้วทุกคนช่วยทำดีส่งเสริมกันเข้า อย่าปากอย่าเว้าอย่าคุยกัน โดยที่ไร้ประโยชน์โดยที่บ่มีเหตุผล ผมเบิ่งทุกมือผมเบิ่งพระเณรทุกองค์ นุ่งเสื้อนุ่งผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่าสู้ว่าอยากนุ่งต้องได้นุ่งไปคันให้ดังสั้นทำลายตัวเองทำลายหมู่ทำลายสังคมนี่มันโลด ผมบ่ห่วง ผู้เดียวผมอยู่ได้เพราะว่าผมสร้างคนดีความงามคนรู้จักผมหลายคน เมื่อท่านดีนะเขาไปหาเขาบ่มีแต่เขาจะไล่หนีออกจากสำนัก คันเขาไล่หนีจากสำนักเขาเป็นคนดีบ่บ่ดีคนซัว ให้เข้าใจว่าเขาเป็นคนซัวเขายังอยากให้เขาหนี ไผบ่อยากปากอยากเว้านำเฮาแล้วซื่อว่าเฮาซัวแล้วให้สำนึกอยู่เสมออันนี้ มีคนไปคนมายกมือไหว้ อันนั้นคนดี มีคนไปคนมาถามเขาบ่อยากปากอันนั้นชื่อว่าคนซัวให้เข้าใจอย่างสั้น เฮาดีแล้วพ่อแม่อ้ายน้อง ดีนำเฮา เฮาดีแล้วเพื่อนฝูงดีนำเฮา เฮาไปทางใดนิมนต์มาสอนผมเด้อครับ เฮามีความรู้ บ่แม่นสิฮู้แต่เว้าซื่อๆการกระทำมันเสียนั่นมันบ่คุ้มค่าได้ครับ อย่าให้มันเสียถึงการกระทำอย่าให้มันเสียถึงการพูด อย่าให้มันเสียถึงการสอน ให้มันได้สามอย่างนี้ชื่อว่าพระธรรม พระทำการพระทำงาน พระพูดพระเว้าพระนึกพระคิดเขาเอิ้นพระธรรม พูดเสียออกไป ทำเสียออกไปคิดเสียออกไปเขาว่าผีเว้า บนพระเว้า มันเสียอันนั้นให้เข้าใจว่าพระธรรม คือเฮานี่แหละธรรม พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องเคารพพระธรรม พระพุทธเจ้าก็เคารพพระธรรมนี่ กับพระธรรมนี่ตัวเฮาเนี่ยพระธรรมคันถ้าเฮาบ่เห็นอย่างซี่เฮาจะบ่เห็นพระธรรมจากเถื่อ เฮาจะบ่ได้ไปสอนพระธรรมจากเถื่อ เฮาจะบ่ได้เห็นพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติตามพระธรรมจากเถื่อพระสงฆ์ก็คือตัวเฮาเนี่ยปฏิบัติตาม ตามสติปัญญาอย่าสู้ว่าตามความคิด อันคนให้ไปตามความคิดนั้นบ่แม่นเขาเอื้นว่าวิปัสสนุอุปกิเลสสิบหกประการ เนี่ยผู้ได้เรียนเป็นมหมหากมีในอยู่เนี่ย หมู่ท่านเขียนหนังสือเป็นทุกองค์ อ่านหนังสือได้ทุกองค์ผมเขียนหนังสือบ่เป็น อ่านหนังสือบ่เป็นแต่ผมเป็นคนพูดก็จริง ทำก็จริง ทำไมพูดจริงทำโย ให้ว่าคน เขตอำเภอหนึ่งเนี่ย ที่มาพิจธรรมะอันนี้ขึ้นมาผมว่ายากเด้ คนจำนวนในเมืองไทยเนี่ยห้าสิบกว่าล้านคน บ่พอล้านคนได้ว่าธรรมะแบบผมนี่ครับ จังหวัดเลยเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยผู้หนึ่งครับ เริ่ม ปฏิบัติมาเป็นโยมมิสด้วยนี่นะครับ อืม ผมเสียสละทุ่มเทมาตั้งแต่เป็นโยมผมครับ ผมว่าธรรมะอันนี้ทำให้คนทุกคนพ้นทุกข์ไปได้จริงๆ ความทุกข์นั้นเขาบ่ฮู้จักคือว่าเอาทุกข์นั้นมาเป็นความสุข เพิ่นว่าอย่าเห็นทุกข์เป็นสุขว่าซั่น อย่าเห็นผิดเป็นทุกข์ อย่าเห็นนรกเป็นสวรรค์อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวมันเห็นไปจนเห็นผิดเป็นทุกข์แท้ๆแต่ก่อน เห็นทุกข์เป็นสุข เห็นชั่วเป็นดีไปว่าซั่นบาดมาปฏิบัติธรรมนี่โอโบแมนอันนั้น ทุกข์เป็นทุกข์สุขเป็นสุข ผิดเป็นผิดทุกข์เป็นทุกข์เพิ่นเอิ้นสัจจะแปลว่าของจริง เขาให้จังใดเพิ่นก็ว่าจังซั่นแล้วนี่เป็นของจริงจริงโดยสมมุติอันนี้ เพิ่นเอิ้นสมมุติบัญญัติขึ้นมาเขาบ่เชื่อฟังเด้ครับเพิ่นเอิ้นสมมุติบัญญัติ ปรมัตถบัญญัติบัญญัติขึ้นมาเพราะมันบ่ดี คนบ่เห็นดีเพราะเอิ้นบัญญัติขึ้นมามันบ่ดีว่าซั่น อัตถะบัดอัตถะก็คือตัวความคิดทุนแล้วบัด อัตถะบัญญัติมันคิดขึ้นมาเฮานึกคิดไปจังซี่อริยะบัญญัติอริยะบุคคลได้บัญญัติจึงเป็นอัน ผู้มีสติครับ มันคิดขึ้นมาเลยเห็นแล้วดูโอ้มันคิดได้เมื่อกี้เนี่ยนั่นนะพุทธเอิ้นมีสติ สติจึงคมระลึกได้ สัมปาสัญญาคมรู้รู้ตัวแล้วมันคิดเมื่อกี้เนี่ยท่านมันเอาตัวนี้ไปสองตัวหลังไปได้ครับ นี่ผมตั้งใจมาพูดมาว่าให้ฟัง การงานทุกชิ้น บนรับคำพูดจากผมอย่าไปทำ ทุกอย่างทีเดียวสั่งเด็ดขาดมือนี้ ถ้าหากใครบ่ปฏิบัติอย่างนี้มืออื่นเสาหนึ่งมนต์ประสันจังหันหน้าก็ได้ บ่งอครับ ผมบ่งอแท้ๆ เพราะผมจะพยายามพิจที่ตรงนี้แท้ๆปีนี้ครับ จำนวนพระอยู่นี่เนรอยู่นี่ผมว่าได้จากสองสามองค์ก็จะดีนี่ผมตั้งใจไว้อย่างไร ทุกองค์ ที่ผมว่าเนี่ยญาติโยมคือกัน มานี่บ่งอ บ่งอแท้ๆ <laughs> จีงอยังได ขันงอคนจีมันจะสอนคนดีบอก มันก็ไปเอาเอาใจคนสนัว บ่ต้องเอาใจ สอนทุกอย่างผมสูบบุหรี่ครับเขานั้น ผมว่าเห็นสูบบุหรี่มันโก้เขาเลย ยากระป๋องผู้หน้ามือแดงมัด พอดีผมปฏิบัติธรรมนั้น เลิกได้ตั้งแต่เมื่อนั้นจนเท้ามือนี้ครับ สิ่งที่ซั่วๆผมบ่เอามาเว้า ผมบ่เอามาคิดแท้ๆ บ่เอามาเว้าบ่เอามาทำบ่เอามาคิด คิดยังมันเสียมันเป็นนิสัย เนี่ยว่าการละนิสัยละสันดานนี่ละยากครับเนี่ยว่าอย่าปากอย่าเว้าเบิ่งตัวเฮาเฮาจิละได้ ถ้าหาเฮาฟังแต่เว้าแล้วบ่ได้เบิ่งตัวเฮาเด้ครับ มันจิละบ่ได้เด้ละบ่ได้เป็นคนบ่ดีเด้ครับ เว้าซื่อๆสิเด้เฮาละได้แล้วก็ดีเฮา ดีเฮาจังใดโอ้แต่ก่อนพระองค์นั้นเณรองค์นี้เป็นอย่างนั้น พรรษาแล้วเป็นอย่างนั้นพรรษาก่อนๆเป็นอย่างนั้นปีนี้คือรู้สึกว่าดีขึ้นจากน้อย ทอเม็ดเขาเปลี่ยนกันยังดีนะครับ ต่อมาปีต่อไปทอเม็ดเขาหักครึ่ง ต่อไปต่อไปก็จะได้เท่ากับเม็ดเขาบ่หักไปอย่างนั้น บัดนี้เปรียบเทียบให้ฟัง ขี้แกบ กับข้าวลีบ แต่ข้าวลีบมันไม่ได้ต่ำบ่ทันเป็นขี้แกบ มีค่าคล้ายๆกัน หำดีกว่าขี้แกบดีกว่าข้าวลีบครับ ข้าวปลาย ดีกว่าหำ ข้าวหักครึ่งหักกลางไปดีกว่าหันไปได้เป็นข้าวทีหนึ่ง ครูบาอาจารย์เขาจะบอกเองดอกเออนิมนต์พระองค์นั้นไป นิมนต์พระองค์นี้ไปนั่น ครูบาอาจารย์ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ เพิ่นว่า พระพุทธเจ้ามีความสามารถ ฝึกมนุษย์และเทวดา อันนี้มีความสามารถฝึกอยู่แต่มูบ่เอาขมแล้วก็บ่ประโยชน์เนี่ยบ่มีประโยชน์มันกี่สถานที่ครับ นี่สดีกว่า ให้คนที่ผู้มีประโยชน์มาอยู่ แล้วข้าวอุปกรณ์ใส่ใจกับจิบมาครับ เป็นอย่างนั้นถ้าหากคนบ่ดีนี่มาอยู่นี่ข้าวอุปกรณ์ก็มากขึ้น ที่อยู่กับคับแคบขึ้นเป็นอย่างนั้นแล้วเอาตัวอย่างของคนซั่วมาให้คนดีซะด้วยนี่มันบ่ดีอย่างนั้น อันที่ผมว่าให้นี่แต่กลับเนื้อกลับตัวทุกองค์ทีเดียวสั่งเด็ดขาดแล้ว ถ้าหากจะอยู่ก็ต้องตั้งใจลงมือทำกันไป กาว่าสามโมง ตีสามลุกเดินจงกรมทุกองค์ นั่งสมาธิทุกองค์ตอนแรงก็ต้องอาบน้ำลงน้ำ อาบน้ำอย่าปากอย่าเว้าอย่าคุยกันจริงๆนั่งอยู่ในห้องภายห้องเรา ถึงเวลาแล้วผมจะไปสอบอารมณ์ มือหนึ่งสองเทือ ถ้าหากปานีนะผมอยู่พุ่นผมมายากวันนี้ผมย้ายเข้ามาอยู่นี่แล้ว ผมจึงมาประจำอยู่ที่นี่แหละครับ นะว่าถึงเวลาผมก็จะไปซีดยากรุงเทพแล้วก็จะกลับคืนมาที่นี่ เพราะพยายามกันจริงๆกุฏินั้นบ่เป็นหน้าที่ของเรา ผมจ้างข้าเจ้าแล้วพอหมดมูนี่ เฮาความหู้จนพุงแตกกับบ่เป็น บ่เป็นครูบ่เป็นอาจารย์บ่เป็นหน้าที่ที่ไปสอนเขาแล้ว เฮาบ่มีหน้าที่เด้ ไผสร้างเฮา มึงไผสร้างเฮาเฮ็ดเอาคนว่าคนอวดดีนั่น บ่มีดีในตัวอยากเอาความชั่วไปให้หมู่เห็น บ่แม่น คนดีแล้วเขาจะมีคนบอก เขาเห็นฝีมือมันดี เฮ็ดมันดีเขาจักใส่ เห็นว่าฝีมือบ่ดีแล้วก็เฮ้ยเขาจางใส่ เฮ็ดดีก็ตามสร้างบ่เอาเนี่ยพอ เพชรก็จะเป็นขี้ตมไปเลยบัดนั้น ขี้ตมก็จะกลับขึ้นเป็นเพชรไปเป็นอย่างนั้นเลย คนมันบ่ดีเด้เจ้าของว่าดีเป็นเพชรเป็นนิลก็บ่ดี อย่าคุยอย่าว่าอย่าอวดตัว กูเรียนมาสำเร็จสั้นนั้นสั้นนี้โอ้ยสำเร็จสู้หมาขี้เฮือนบ่ได้ก็มีนะ ผู้เขามูยังมูพ่อหมุดมูนี่เขาจะบ่ได้ไปเรียนสำเร็จมาคนไปจ้างเขาเจ้าเนี่ย คนเรียนจบปริญญาเอกมาแล้ว ติดตารางก็มีนี่ เพราะความคิดนี่แหละครับ บ่มีสติ บ่มีสมาธิ บ่มีปัญญาบ่มีความรู้สึกตัวให้ว่าได้ไป เพิ่นว่าคนบ่มีประโยชน์อันนั้นสู้หมาขี้เฮือนบ่ได้ คนบ่มีความรู้บัดเนี่ยคือยังบ่พอหมุดหมู่ไทยบ้านบ่ห่มมาจ้างเขาจะมาเฮ็ดเนี่ยเขาจะบ่ได้ไปเรียนดอกหมู่เนี่ย บ่ได้ไปเข้าโรงกลึงบ่ได้ไปเข้าโรงเรียนโรงซ่อมโรงอันใดเขาจะบ่ได้เฮ็ดเป็นการกระทำถูกต้องพุ่นเขายังว่ามันดี การกระทำบ่ถูกต้องเรียนมาจบสั้นใดก็ตามสร้างมันบ่มีค่าครับ มีค่าเพราะเฮาว่าเอาว่าเฮามีใบประกาศมีใบประกาศได้เงินเดือนเท่าใด บ่ได้จ้อยซ้ำนี่มันบ่มีประโยชน์ยังแม่ขาวคือกันแม่ดำคือกัน มีผู้ใดว่าให้ปรับแป๊บ โกรธเกลียดกันทุกข์กัน มีเรื่องอย่างมาว่ากับญาพ่อสะกอนเพราะญาพ่อเป็นคนบริหารงานที่ตรงนี้ ที่ว่าญาพ่อบริหารงานกับเมียนเมียนแล้ว ที่บ่เมียนยังไง มีบ่เมียนรัฐ อืมเมียนบ่กษัตริย์เนี่ย ก่อนเขาเจ้าจีมีศรัทธาเขาเจ้าศรัทธาผมพี่ เขาเจ้ามีศรัทธาได้เขาเจ้าอย่างยกให้ครับที่อันนี้ พวกเขาเจ้าบ่ศรัทธาก็ได้หาเงินสดใส่เขาเจ้าไปหมดเงินล้านกว่าบาทแล้วได้หอเฮ็ดเนี่ยครับ แล้วมู่บ่ได้ไปหาเงินมา ซอยคนละพันสองพันหรอกครับ คนละหมื่นก็บ่มี มีแต่ผมไปหั่นมานี่เทศเทศนี่แล้วก็มี เอาพวกเอามาให้เขาพยายามทนับถนอมกันดู พอทุกคนช่วยกันสร้างดีได้เมื่อเพิ่นบ่ได้ไปหักสร้างความดีไว้นี่บัดนี้ นี่ ก็เท่ากับ มู่ไป เป็นอย่างนี้ผมไปเด้ เขาเจ้าเอื้อมผมเด้เนี่ยบ่เนาะ นี่แล้วก็มู่ทำงานทางหลังเนี่ยมันก็ซอยซอยกันเพิ่นเอื้นครีมสองปาก ครีมปากเดียวมาจับเหล็กบ่อยู่เพิ่นว่า มันมีครีมสองปากจับเหล็กแดงเหล็กฮ้อนมันอยู่ได้ ยังว่าความเดือดร้อน ความสับสนวุ่นวายอย่านำมาแท้ๆได้ยินทุกองค์ผมสร้างนี่มันบอกครับ เลิกตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป หนังสือพิมพ์เข้ามานี่ผมด่าลงมาเดียว บ่แม่นหน้าคนแล้วนั่นหน้าสัตว์แล้วนั่น บ่เป็นพระแล้วนั่นผีแล้วนั่น คนมันต้องจำได้นี่ครับ ผีมันจำบ่ได้ครับ คนกับผีจึงว่ากันบ่เป็นครับ ผู้มีตาทิพย์จึงเห็นผี คนบ่มีตาทิพย์มันจะเห็นผีบ่ ผีคือคนเว้ายาก พูดยากสอนยากเขาก็บักผีโอ้โหเกินมันเว้ายากเนี่ยคันเป็นผู้ชาย คันผู้หญิงก็มีไม่เกินก็คือผีว่าอีผีเกินมันเว้ายากนี่พระเณรคือกัน พระเณรเว้ายากกับพระนี่ก็เป็นผีได้มันเว้ายากเนี่ยบ่มีคนนั่นผี รูปร่างหน้าตาแข้งขาเป็นคนก็จริงครับเป็นผีใจมันเป็นผี บ่มีตัวคนเป็นได้ครับใจมันเป็นผีจริงว่าเลิกละสันดานผีออกไปซะ นี่เนี่ย มือแปดคำแหลมแปดคำตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไป สิ่งเสพติดทุกประเภทอย่านำเข้ามา มือบ่เห็น ว่าสันตาแต่มันเห็น